สวัสดีครับ FC เพชรสมใจวันนี้เรามาเช็คอินบริเวณ บ้านสวนป่าคลอง11
หัวใจเปรี้ยวจังเลย
นี่ครับมาชมบ้านป่า3อย่าง บนกลางล่างในดิน บนดินแล้วก็ใต้ดิน นี่ครับบนดินใต้ดิน พาเจ้านายมาเที่ยวมาชมบ้านป่าสวน คลอง11สวยงามครับตอนนี้ร่มรื่น เหมาะสมมากครับสำหรับพักผ่อนหย่อนใจสำหรับคนที่เครียดคลายเครียดเข้ามานะครับ ด้านหลังนู้นก็จะเป็นยางนา ไว้ ให้เห็ดให้อะไรออก ใต้นาใต้อะไร มีไผ่ มีผักติ้วกอกน้ำ มีลำดวนกระบกพยอม โอ้เยอะแยะหมดสวยงามนะครับตอนนี้เริ่มรื่นมาก หลังจากที่เราเคยถ่ายไป 2-3 EP ตอนนี้ก็มา EP ที่4ที่5ก็ จะมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะ มีร่มรื่นขึ้นเยอะมาก นะครับเนี่ย สวยงามนู่นยาวไปถึงนู่น10 20 20กว่าไร่นี่ สวยงามมากสำหรับใครที่เครียดใครเครียดเข้ามาเดินมาชม ก็จะมีความสุขผ่อนคลายนี่ข้าวเม่าครับ ที่เคยเห็น นี่ครับจะ อมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมาก นี่ครับ จะอร่อยมากถ้าออกลูกดำๆคล้ำๆหน่อยก็จะอร่อยจะสุก โอเคนะครับขอบคุณมากครับ FC เพชรสมใจกดไลค์กดแชร์1ไลค์1แชร์ เดี๋ยวเราจะมาต่อ EP 3 EP 4กันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ